อันน่ะ ที่กดเข้ามาดูเนี่ยเพราะว่าเห็นตัวที่ฟังงงหรือฟ้าหัวร้อนใช่ไหม ฮึ
โอเคค่ะทุกคนวิ
สวัสดีค่ะทุกคนเรื่องนี้เนี่ยมาเริ่มขึ้นตอนที่ฟ้ากำลังอัดคลิปวิธีการหาตังค์ในเกมนะคะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนวิธีที่สองนะคะ เราก็จะไปที่ Battlefield เพื่อที่เราจะไปฟาร์ม เอ่อสร้อยแห่งเกียรติยศนะคะ หรือว่า
ในเวลานั้นนะคะฟ้ากำลังอัดคลิปวิดีโอบวกกับความที่ฟ้าไม่อยาก พี วี พี นะคะแต่ว่าพวกเขาก็ตีฟ้าจนหัวม่วงกันหมดเลยนะคะฟ้าก็เลยตัดสินใจนะคะเดินไปให้การยิงเพราะว่ายังไงก็คงไม่รอดนะคะเพราะว่าสองรุมหนึ่งมันมาได้อีกอย่างนะคะก็คือตัวเรากากค่ะจบ
โอเคค่ะทุกคนมาต่อกันเลยนะคะ วิธีที่สองนะคะก็คือการที่เราไป เข้า Battlefield นะคะ
และแล้วคุณเมดตัวเดิมก็กลับมานะคะ
โอเค
ตอนนั้นฟ้าก็รู้ได้เลยนะคะว่าคลิปนี้ก็คงไม่ราบรื่น <laughs>
โอเคค่ะทุกคนมาต่อกันเลยนะคะ ก็คือเราจะไปที่ Battlefield Battlefield ในทะเลก็จะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
ดูสีหน้าก็รู้ว่าแฮปปี้
ถ้าเราตีเขาแล้วไอ้ตัวแดงๆมันจะมายุ่งไหมอ่ะ โอ้ยเน็ต อะ
ก็เป็นไปตามระเบียบนะคะก็ให้เมจสตันแล้วก็ให้นางดาบมาตีนะคะ
Battlefield ที่ทะเลนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ฟ้าก็พยายามเดินออกไปแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเขาก็กด skill ใส่รัวๆฟ้าก็เลยตัดสินใจกลับหมู่บ้านนะคะเพราะว่าฟ้าไม่อยากหมดอารมณ์ในการทำคลิปนะคะ
วิธีที่สามเนี่ยก็อ้าวคนนี้ชื่อดำแล้วเหรออืมชื่อดำแล้วเนาะ
และหลังจากตอนนั้นนะคะพวกเขาก็ได้หายไปเลยนะคะนับว่าฟ้าเป็นคนที่ใจเย็นมากๆเลยนะคะไม่ใช่อะไรหรอกสู้เขาไม่ได้ <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน